นะฮะ โอ้ของนี้ได้หลายตัวนะผมเนี่ย อันนี้คือว่าถ้าท้องก็ปล่อยเลี้ยงเดี่ยวอย่างนี้นะผมไม่มีปัญหานะผม แต่ถ้าเลี้ยงรวมมาไหลได้เซ็ตนะครับผม มันเกือบจะขาวทั้งตัวเลยนะครับผมเนี่ย ดูตาได้นะผมเนี่ยตามันสีดำนะ ไม่รู้หลงมาได้ยังไงนะครับผม นี่หนูเผือก นู้นครับโรงหนูเดี๋ยวพาเดินไปดูนะผม <laughs> นี่อยู่บนบ้านนะผม นี่ไอ้ข้างบ้านก็มีนะผมไปถ่ายดูเมื่อเช้านี้ นี่ ข้างบ้านมีอยู่7บ่อนะผม มีหนูทุกบ่อนะมั้ย ดูข้างบนนี้ก่อนก็ได้ <laughs> ช่วงนี้ไม่ได้ดักเลยครับผมหนู นี่มีแม่กับลูกนะผม3ตัว นี่ลูก ก็มีระบบน้ำมีอะไรนะผมเนี่ย หนูชอบกัด หัวปินขาดนะผม นี่ มีหลงมาได้ไงก็ไม่รู้ผม เป็นหนูเผือกเฉยเลยครับ เนี่ยครับ มันออกมาเองนะผมเนี่ยออกมาพร้อมกับไอ้คอกหนูตัวดำๆเนี่ยนะผม นี่ฮะ เป็นตัวขาวแล้วเทาใช่มีตัวนะครับผม ก็ที่เห็นนี่ไม่ได้ซื้อไม่ได้อะไรนะผมหนูตัวขาวเนี่ยมันออกมาเองนะผม <laughs> เนี่ยเดี๋ยวเปิดให้ดูทุกบ่อเลยผมแล้วเดี๋ยวไปดูตรงนั้นมี10บ่อนะมันเป็น ร่องปูนฉาบนะผม นี่ ขอบไปน้อยนะครับ แม่ดังแม่เดิมนะแม่เนี่ยพ่อบอกหนูป่านะผมที่ดักมาตอนนู้น3ตัว นอนสบายเลยเชียว เห็นอย่างนี้ตัวไม่เล็กนะผมนะ อันนี้พ่อพันธุ์ ที่ดักมานะครับผม3ตัวแรกเลยนะเนี่ย หัวใจ เนี่ยมันไม่ค่อยดุนะผมมันอยู่หลายปีแล้วฮะ ได้ ลูกสาวตั้งชื่อให้นะผม โอ้ยแดดค่อนข้างร้อน กระบอกนี้นะผมนะ อยากหญ้าใหญ่แมงมุมมันเยอะหน่อยนะผมมันได้ปัดนะ นี่ฮะ ก็มีท่อน้ำท่ออะไรส่วนมากหนูมันจะเนี่ยผม ปกติจะเอาท่อน้ำใส่ไว้อย่างเงี้ยเนี่ยเห็นจมูกหนูใช่ไหม มันสนนะผมมันแทะหัวปิ้นน้ำขาดหน่อยเนี่ยเดี๋ยวไปดู บ่อนู้น อันนี้น้ำที่ใส่นี่คือก็ใส่จุลินทรีย์ให้มันกินด้วยนะครับผมเนี่ย เพื่อลดกลิ่นฉี่กลิ่นอะไรไหมนะครับเนี่ย ถุงเนี่ย นะฮะ EM นะครับผม ใส่นี่ก็เป็นข้าวนะผม ข้าวแล้วก็อาหารนี่ มีอาหารหมูนะครับผม นี่ฮะ มีอยู่10บ่อนะผมเนี่ยบ่อ ความ กว้างนะผม ก็หนูป่าที่มีหลายท่านถามมานะผมบอกว่าทำไมไม่ดักมาเลี้ยงผมดักมาเลี้ยงแล้วนะผมเลี้ยงมาหลายปีแล้วด้วยนะครับผม แต่ที่สกลเนี่ยเลี้ยงเพิ่งเอามาแค่2ปีนะผมอันนี้ดักจาก อยุธยากับ อะไรนะอ่างทอง อยุธยากับอ่างทองนะผมเนี่ย ได้ตัวผู้ อยุธยาแล้วก็ตัวเมียอ่างทองนะผมนะก็6เดือนแรกก็เอามาเลี้ยง3ตัวนะ หนูป่าแล้วที่ติดบ่วงนะผมบ่วงดีดเนี่ยฮะ ขันละ10 บาทใครสนใจก็ทักมาได้นะผม ที่เพจ Facebook นะผมพรานไนท์คนเดินป่านะเผื่อใครจะเอาไปดักนะผม ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีให้ดักแล้วผมหนูพุกเพราะว่านาเขาลื้อหมดแล้วนะฮะ มันไม่มีนาล้างแล้วแต่ก่อนมันเป็นป่าปือป่าอะไรเยอะนะผมแถวอยุธยาแถว อ่างทองสุพรรณอะไรนะผมช่วงนี้เขาทำนากันหมดแล้วนะฮะ <laughs> ไปเดี๋ยวเปิดหนูกันให้ดูนะผม อาจจะพูดเอื่อยๆหน่อยนะครับผม <laughs> ยังไม่ได้เวลานะผม โอ้โหมืดเลยมองเห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวไฟส่องให้ดูนะ มีทุกบ่อนะผม เนี่ย นี่คู่นะผมใหญ่นะผมนะ นี่ อันนี้รุ่นลูกนะผมเนี่ยมันเริ่มคุ้นกับคนแล้วครับผม นี่ นี่ ยังมีความเป็นป่าอยู่ในตัว <laughs> มีถูกบ้างนะผม นี่ฮะ สวยนะผมพอตาผมเลี้ยงไว้สวยเนี่ยนะดู นี่นะ มีใหญ่แบบผมไม่ได้ปัดเลยผม <laughs> นี่ฮะ แล้วก็นี่ นี่บ่อนี้หลายตัวเลย นี่ฮะ มีหลายตัวนะ หลายข้อนะผม <laughs> สมบนเป็นไปผมเดี๋ยวจะขยายอีกแล้วนะครับผม กำลังหาทุนทรัพย์อยู่ <laughs> โอ้ยนี่กำลังออกเลยกำลังกินนมแล้วผม นะฮะ ให้ลูกตลอดนะครับผม นี่ ใหญ่นะมันตัวเบลอเลยครับผม นี่ กำลังให้นมลูกเลยครับ โอ้โหตัวนี้เบลเลอร์นะผม อันนี้รุ่นลูกนะผมเนี่ยอย่างใหญ่อะครับผมบอกเลยว่าใหญ่มากอะ นี่ครับ สายพันธุ์อางทองกับอยุธยานะผมแต่ตอนนี้อยู่จังหวัดสกลนะครับผม <laughs> เอามาเลี้ยงที่นี่นะครับผม ที่นครสวรรค์ก็มีนะผมฟาร์ม นครสวรรค์อาจารย์ยาเขาดูอยู่นะผม ที่บันไลนะผมอำเภอลาดยาวนะ ไม่ได้ไปดูนะนะครับผม ก็เป็นหนูป่าทั้งนั้นนะผมที่ ผมดักไป เลี้ยงนะผม ซุ่มเลี้ยงซุ่มเลี้ยง แต่ที่นครสวรรค์นี่อาจารย์ยามีขยายพันธุ์มั่งนะผม ไปซื้อ พ่อพันธุ์มาบ้างนะผม อุ้ยเดี๋ยวเอาไฟส่องเลย ก็พูดไม่ค่อยเท่าไหร่นะผม <laughs> หน้าตาสดชื่นอยู่แล้วผมยังไม่ได้เวลานะผม <laughs> ที่แรกมาว่ากะจะไปดักหนูนู่นนะผม ว่าจะไปดักนครพนมนะผมใกล้ๆนะแม่น้ำสงครามเนี่ยข้างหลังเนี่ย เพราะที่นี่อำเภออากาศอำนวยนะผมแล้วก็ขี่เนี่ย ขี่ลองไปประมาณสัก10 กว่าโลนะผมข้าม ถ้าข้ามแม่น้ำสงครามไปก็ จังหวัดอะไรนะนครพนมแล้วครับผม